มันไม่ใช่แค่พี่เลี้ยงอะ
ครับ
แต่มันคือความผูกพันที่มันมากกว่าคำว่าพี่เลี้ยงเขาไม่ใช่แค่เลี้ยงคุณมา ผมไม่รู้ว่าเขาเลี้ยงคุณมาคนเดียวหรือเปล่านะ แต่มันผูกพันมากกว่านั้น
ก็เป็น ก็เหมือนเป็นเป็นครอบครัวแล้วแหละ
ไม่ใช่ไม่ใช่ผูกพันแบบธรรมดาคือปกป้องดูแลและทุบแทนได้หมดนะ
ใช่ใช่ครับปกป้องผมมาครับเขาแบบว่า เขาก็จะแบบ เขารักผมมากจริงๆ อืม
คนนี้เขาเขาชื่ออะไรนะครับ
เขาผมเรียกเขาว่าป้าแดงครับ
ป้าแดงเลี้ยงตั้งแต่คุณเกิดจนถึงอายุประมาณเท่าไหร่ฮะ
เลี้ยงตั้งแต่เกิดเลยครับแล้วก็อยู่กันจนผมยี่สิบเอ็ดปี
เป็นคนนิสัยยังไงบ้างครับ
เขาไม่เขาไม่ค่อยไปไหนเลยครับเขาอยู่บ้าน ไม่ได้ทำอะไรก็คือ ทำงานบ้านความสุขของเขาคือเขาอยู่กับผมเขาก็มีความสุขครับเขารอผมกลับจากโรงเรียน
สิ่งที่ประทับใจมากที่สุดกับกับป้าแดงคืออะไรครับ
เล่าแล้วมันเหนื่อย ร้องไห้ครับพี่แมทธิวครับมันมันมันรู้สึกดีในทุกๆเรื่องจริงๆครับ บางทีนั่งดูการ์ตูนด้วยกันก็มีความสุขแล้ว
เอาเอาอย่างนี้ เอาเรื่องของกินดีกว่า
พี่ริวหิวอ่ะพี่
แล้วเวลาเขาถามคุณเขาถามแบบนี้ไหมล่ะ
ถ้า
นั่นแหละ แล้วเชื่อไหมของกินอะไรที่เขาให้คุณน่ะใครแตะไม่ได้นะ
ก็จริงครับ
เขาได้เห็นคุณตอนที่เริ่มทำงานหรือว่าเข้าวงการอะไรไหมครับ
ไม่ทันครับ เขาไม่ทัน
เห็นแต่ตอน
น่าเสียดายมากเลย
เห็นแต่ตอนเรียนมหาลัยอย่างนี้
ใช่ครับอีกนิดนึงจะรับปริญญาแล้วครับแล้วเขาก็ไปก่อน
ตอนที่ป้าแดงเสียไปได้มีโอกาส สัมผัสหรือว่าเจอในฝันไหมครับ
มันผ่านไประยะหนึ่งแล้วก็เหมือนกับว่าเราก็ฝัน เราก็ฝันเห็นเขาเหมือนกัน
ตอนที่อุนไปที่ที่งานเนี่ยครับได้พูดอะไรกับเขาไหม
เราเราเราไม่ได้ลากันด้วยครับผมเรียนอยู่ที่ชลบุรีไงอืมแล้วก็ พี่ชายโทรบอกว่าป้าแดงเสียเงี้ยครับมันก็เลยกระทันหันอืม พอไปที่งานก็ ก็ล่ำลาปกติอะครับ
คุณริวครับกรรมข้ามภพ
กรรมคือการกระทำ ข้ามภพหมายถึงอดีต นั่นหมายความว่ามนุษย์เราทุกคนเกิดมา มีบุญและกรรมสัมพันธ์ร่วมกันมาการที่คนหนึ่งคนที่ไม่รู้จักกันเลยแล้วได้มาอยู่ในครอบครัวเดียวกัน ได้มาดูแลกันได้ผูกพันจนถึงขนาดที่เราเสียน้ำตาให้เขาได้ แปลว่าเรามีความผูกพันบางอย่าง ที่มีการสร้างกันมาตั้งแต่อดีตจนมาถึงในปัจจุบัน ผมเลยเรียกว่ากรรมข้ามภพ บอกเขาว่าเขาพักได้แล้วหมดหน้าที่แล้วให้เขาเดินทางสู่สุคติเถอะนะครับผมแล้วบอกเขาว่าเราดูแลตัวเองได้แล้วไม่ต้องห่วงแล้วนะครับอืมก็คงเหลือแค่อย่างสุดท้ายแค่นั้นเอง คุณครับถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นไปตามที่พี่ริวบอกว่าเขายังห่วงแล้วก็ยังทำหน้าที่ของเขาอยู่
ครับ
แล้วอุ่นรู้ว่าตอนนี้เขายังอยู่กับเราถ้าบอกได้อุ่นอยากบอกอะไรเขาครับ
ครับ ก็อยากบอกว่า ก็ขอบคุณครับที่ที่แบบเรา เลี้ยงดูเรามาตั้งแต่เล็กจนโต มันมันยิ่งใหญ่มากแล้วก็เป็นความทรงจำที่ดีนะครับ
อืม
มาถึงตอนนี้ อยากให้ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับผม ผมมีความสุขดีมากแล้วก็ แล้วก็ จะจะใช้ชีวิตให้ดีนะครับเหมือนที่เขาเคยสอนผมมา
ความรักเป็นสิ่งที่สวยงามเสมอ แน่นอนครับถ้าเกิดคุณรู้จักมันดีพอ มันก็จะเปรียบเสมือนขนมหวานที่สามารถทำให้คุณได้อารมณ์ดีตลอดเวลา แต่ถ้าเกิดคุณรู้จักมันไม่ดีพอ และเลือกใช้ในทางที่ผิด สิ่งนี้แหละครับ จะเหมือนขวากหนามที่ย้อนกลับมาทิ่มแทงคุณจนตายทั้งเป็นได้ และถ้าเกิดคุณรู้เรื่องกรรมในเลขอวดกรรมก็จงอย่าสร้างกรรม ไม่อย่างนั้นคุณจะได้ละอายต่อกรรม พบกันใหม่วันพฤหัสหน้า สามทุ่มสี่สิบห้า ช่อง Workpoint กดหมายเลข ยี่สิบสาม ครับ